สวัสดีครับทุกท่านในวันนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำคู่มือการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับฟาร์มสุกรชนิดไม่ได้ก๊าซชีวภาพนะครับโดยสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ร่วมกับทางบริษัท Green Life Power Solution จำกัดนะครับผมซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการออกแบบนะครับกับผมขออนุญาตแนะนำให้ท่านผู้สนใจควรจะศึกษาแบบก่อสร้างแล้วก็คู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมเพื่อที่จะทำการเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบเทคโนโลยี และก็ข้อจำกัดในการใช้งานนะครับส่วนหน้าตาเป็นโปรแกรมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับฟังและติดตามกันได้เลยนะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตัวไฟล์นั้นจะอยู่ในรูปแบบของโปรแกรม Excel นะครับผมเพื่อง่ายต่อการนำไปใช้งาน ในที่นี้ผมขออนุญาตหยิบยกตัวอย่างนะครับเป็นโปรแกรมออกแบบของฟาร์มประเภทคอนะครับผมซึ่งประเภทอื่นๆเนี่ยก็จะมีรูปแบบหน้าตาใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมหลักๆให้ท่านสังเกตในช่องสีเหลืองนะครับผมช่องสีเหลืองเนี่ยจะมีไว้สำหรับกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมหลังจากนั้นตัวโปรแกรมนั้นก็จะคำนวณผลอัตโนมัตินะครับผมนอกจากนี้ยังมีจุดสีแดงๆนะครับผมที่บริเวณมุมช่องอีกนะครับจุดสีแดงๆเนี่ยเมื่อท่านนำเมาส์ไปวางชี้นะครับมันก็จะแสดงเป็นที่มาแล้วก็รายละเอียดต่างๆของตัวช่องนะครับนั้นๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลทั่วไปของฟาร์มนะครับผม ก็ให้ท่านกรอกในส่วนของช่องสีเหลืองๆที่ผมเกริ่นไว้นะครับก็จะมีชื่อฟาร์มนะครับเลขทะเบียนมีน้ำหนักเฉลี่ยของฟาร์มนะครับผม จำนวนปศุสัตว์นะครับในที่นี้ถ้าท่านมี400ก็เติม400ไปตัวโปรแกรมก็จะเปลี่ยน แสดงผลออกมานะครับผม มีการกรอกลักษณะน้ำเสียนะครับว่าใน1วันนี้ท่านปล่อยน้ำเสียไปกี่ชั่วโมงต่อวันนะครับผมให้ท่านกรอกเข้าไปแล้วก็มีค่าเฉลี่ยนะครับตัวดัชนีคุณภาพน้ำถ้าฟาร์มไหนไม่มีก็สามารถใช้ค่าเฉลี่ยนี้ได้นะครับแต่ถ้าฟาร์มไหนเคยวิเคราะห์อยู่แล้วก็ให้ท่านกรอกข้อมูลใหม่เข้าไปนะครับแล้วออกแบบใหม่นะครับหลังจากนั้นเมื่อท่านคำนวณโปรแกรมทุกอย่างนะครับ ให้มันผ่านหมดนะครับก็กลับมาดูหน้าแรกนะครับ มันก็จะแสดงตัวพื้นที่ก่อสร้างทั้งหมดนะครับผม แบ่งออกเป็นพื้นที่ก่อสร้างระบบแล้วก็พื้นที่ก่อสร้างระบบบำบัดข้างหลังนะครับผมรวมไปถึงปริมาณกากตะกอนที่ผลิตได้ต่อวันนะครับผมเป็นการประเมินเบื้องต้น นะครับผมก็พยายามกรอกข้อมูลให้ผ่านหมดก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาดูหน้าแรกนะครับถึงจะแสดงบทสรุปให้นะครับผมโอเคครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบของบ่อดักทรายนะครับผมก็จะแสดงชื่อรูปภาพนะครับแล้วก็การออกแบบเบื้องต้นนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับให้ท่านโฟกัสในช่องสีเหลืองนะครับผม ก็ในที่นี้จะเป็นการปรับค่าออกแบบค่าเผื่อนะครับในที่นี้ผมปรับที่ 30% นะครับผมแล้วก็จะมีการเลือกขนาดของบ่อนะครับในที่ผมใส่ 1.5 นะครับ ถ้ามีน้อยกว่านั้นท่านก็ลองปรับดูแต่ว่าผมแนะนำไม่ให้เกิน 1.2 นะครับผม แต่ถ้ามี 1.5 ก็ใช้ 1.5 ดีกว่าครับเพราะว่า ในแง่ของการลงไป maintenance ลงอะไร 1.5 ก็จะกว้างกว่านะครับก็จะปลอดภัยกว่านะครับแต่ถ้าไม่มีจริงก็ใช้ 1.2 พอได้อยู่นะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นประสิทธิภาพของบ่อบำบัดในแต่ละองค์ประกอบนะครับในที่นี้ก็จะมีการลดลงไปนิดนึงนะครับผม ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการออกแบบบ่อรวบรวมน้ำเสียนะครับ ก็จะแสดงชื่อเหมือนเดิมนะครับ รูปภาพการออกแบบนะครับ ก็ให้ท่านโฟกัสตรงช่องสีเหลืองนะครับ ในที่นี้ผมก็เลือกใช้ 1.5 ด้วยเหตุผลเหมือนเดิมนะครับผม ถ้ามี 1.2 สามารถใช้ 1.2 ได้ไหมท่านก็ลองปรับดูนะครับ อย่างนี้ใช้ 1.2 ไม่ได้นะครับผม ก็ให้ใช้ 1.5 เอานะครับผม ในส่วนของเครื่องสูบน้ำนะครับ เนื่องจากมี volume ของน้ำนะครับ แค่ 6 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเองนะครับท่านก็ใช้ 1 ตัวก็พอนะครับ ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบบ่อตกตะกอนนะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามาแล้วท่านก็จะเจอตัวชื่อแล้วก็ตัวรูปภาพแสดงผลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวประเภทคอนะครับ ก็จะไม่มีโครงเบนตะกอนแต่ถ้าเป็นประเภทอื่นๆนะครับกและประเภทขอที่สูงกว่านั้น ก็จะมีตัวโครงเบนตะกอนในนี้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ท่านโฟกัสในช่องสีเหลืองนะครับ ในที่นี้ก็จะมีการปรับในส่วนของ safety factor นะครับ ค่าความออกแบบนะครับ แล้วก็มีจำนวนบ่อกว้างยาวคูณลึกนะครับ ผมให้ปรับตามสมควรนะครับ ในนี้ผมปรับฟิตอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยถ้าปรับลึกกว่านี้มันก็จะไม่ผ่านนะครับผมก็ให้ท่านลองปรับดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีทางเลือกนะครับ ถ้ามันมีกลิ่นนะครับ แล้วก็มีการเติมอากาศเข้าช่วยนะครับในนี้ก็จะระบุว่าถ้าท่านอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ก็มีเติมอากาศช่วยอีกสัก2แรงนะครับ ถ้ามีกลิ่นนะครับ แต่ถ้าในระยะยาวถ้าอยากจะป้องกันแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นก็ควรจะคุมบ่อเป็นคุมเตี้ยๆไปก็ได้นะครับ ในส่วนด้านท้ายก็จะเป็นประสิทธิภาพของบ่อหมักในส่วนของส่วนนี้นะครับผม ครับผมในส่วนนี้จะเป็นการออกแบบบ่อสูบตะกอนนะครับผมจริงๆแล้วบ่อสูบตะกอนเนี่ยจะเป็นทางเลือกในกรณีที่ลานตากเรายกระดับต่ำไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นการสูบยกจากตัวนี้ไปที่ลานตากแทนนะครับผมก็คล้ายๆบ่อรวบรวมน้ำเสียนะครับ ตัวนี้ก็จะมี รูปแสดงตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีการออกแบบเบื้องต้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้ท่านโฟกัสตรงที่ช่องสีเหลืองนะครับ ในที่นี้จะใส่ขนาด 1.2 หรือ 1.5 ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมเลือกเป็น 1.2 ก็พอนะครับ ส่วนเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็ใช้ 1 ตัวก็พอนะครับ แนะนำว่าให้เป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้ในบ่อรวบรวมน้ำเสียนะครับ เพราะว่าเอาเป็นสลับหมุนเวียนกันได้ หรือจะเป็น spare part ไว้นะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นการออกแบบลานตากตะกอนนะครับผม ก็จะแสดงรูปภาพเบื้องต้นของระบบ ก็มีการออกแบบ ก็เหมือนเดิมนะครับให้ท่านโฟกัสในช่องสีเหลืองๆนะครับ ในที่นี้ก็มีการกำหนดอัตราการดึงกากตะกอนนะครับ 5-10 ผมใช้ 10 นะครับ ก็ความหนาของกากตะกอนจริงระบุเป็น 1.5 พอแล้วนะครับ ระยะเวลาการตากนะครับผม 3 วัน แต่ถ้าไหนมีพื้นที่เยอะๆก็ใช้เป็น 7 วัน ก็ใช้เป็น 8 ช่องได้ แต่พื้นที่น้อยๆก็ใช้แค่ 4 ช่องก็พอ แล้วมากำหนดขนาดของพื้นที่ลานตากนะครับผม ในที่ผมกำหนดเป็น2 คูณ 4ถ้าน้อยกว่านั้นมันจะไม่ได้นะครับโปรแกรมก็จะไม่ผ่าน แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการคำนวณกากตะกอนที่ออกจากระบบนะครับ ที่ความชื้นเท่าไหร่เราก็ระบุไป นะผมก็จะได้กากตะกอนที่ออกมาต่อวันครับ ในส่วนนี้จะเป็นการออกแบบบ่อผึ่งนะครับผมหลังจากที่ท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะแสดงชื่อแล้วก็รูปแบบของบ่อโปรแกรมออกแบบ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ท่านโฟกัสไปที่ช่องสีเหลืองนะครับผม ก็จะมีการออกแบบค่า BOD นะครับผมแล้วก็ไนโตรเจนเป็นหลัก ท่านจะสังเกตได้ว่าปริมาตรบ่อที่เลือกของ กำจัด BOD นะครับจะใช้อยู่ที่ประมาณ 300 ลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าของไนโตรเจน จะอยู่ที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่างกันเกือบ 10 เท่านะครับผมก็ให้ท่านเลือกปริมาตรบ่อที่เยอะที่สุดก็คือ 2,000 นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ขนาดของบ่อมา เราเลือกออกแบบ บ่อนะครับผมในกรณีที่เราพื้นที่จำกัดนะครับ เราก็จะสามารถปรับขนาดของบ่อ ตามความเหมาะสมอีกทีนึงนะครับ อย่างนี้ผมเลือกเป็น2บ่อแล้วมันโอเคผ่านหมดก็ต้องย้อนดูว่า ผ่านหมดไหมนะครับ ถ้าผ่านหมดก็ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพ ก็ดูว่า ผ่านมาตรฐานไหม ถ้าผ่านก็คือจะโอเคหมดนะครับ หลังจากโอเคหมดนะครับ ให้ท่านกลับมาดูหน้าแรก ก็จะ แสดงข้อมูลอย่างสมบูรณ์นะครับ ว่าใช้พื้นที่ก่อสร้างทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับผม แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทางกรมปศุสัตว์โดยสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ที่ได้ให้โอกาสทางบริษัทได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้นะครับผมก็ไว้โอกาสหน้าหากมีข้อมูลอัปเดตหรือสาระดีๆใหม่ๆทางบริษัทจะได้นำมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้รับชมและติดตามทุกท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ